สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในส่วนที่สามของการ ของการหาความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมนะครับวันนี้เป็น part สามแล้วนะใน part สามครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเป็นการพูดถึงเศษส่วนมาอยู่ในรูปทศนิยมแต่ในวันนี้ครูจะสอนเรื่องการแปลงทศนิยมกลับไปเป็นในรูปของเศษส่วน นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยในการทำโจทย์ลักษณะนี้เราก็มีวิธีการเยอะนะแต่ครูจะเสนอเสนอวิธีการที่ค่อนข้างจะง่ายสำหรับนักเรียนป .หก นะครับ อ่ะดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะโจทย์บอกว่า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก นะครับเราสามารถแปลงให้เป็นเศษส่วนได้ด้วยการนับทศนิยมถอยกลับโอเคไหมครับวิธีการนับถอยกลับครับให้นักเรียนเสมือนว่ามีหนึ่งแล้วการถอยหนึ่งครั้งให้ใส่ศูนย์ หนึ่งตัว แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยถ้าใส่จุด ใส่ จุดนะครับถอยหลังไปหนึ่งตำแหน่งเนี่ยใส่ศูนย์ หนึ่งตัวหนูจะเห็นว่า มันคือหกใช่ไหมข้างบนและข้างล่างก็จะกลายเป็นสิบ นี่คือวิธีการแปลงนะครับส่วนการตอบเนี่ยเราจะไม่ตอบแค่ว่าหกส่วนสิบนะครับเวลาเราตอบเราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำการทำเศษส่วนอย่างต่ำคือการหาเลขที่เหมือนกันหารทั้งเศษและส่วนพร้อมๆกัน นะครับข้อนี้ครูจะหารด้วย สองเนาะหารด้วยสอง หกหารสองครับหกหารสองเหลือสาม สิบหารสองเหลือห้า หลังจากตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่าเราไม่สามารถหาเลขอะไรมาหารสามและห้าพร้อมกันได้แล้วดังนั้น ศูนย์จุดหก จึงมีค่าเท่ากับ สามส่วนห้า นะครับ ตัวอย่างที่สองครับ ตัวอย่างที่สองนะครับจะเป็นการแปลงลักษณะที่โจทย์มีจำนวนเต็มและมีเลขหลังจุดทศนิยมด้วย โจทย์ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้เวลาเราขยับจุดถอยหลังนะเราต้องขยับอย่างนี้นะครับ ใส่หนึ่งไว้ก่อนแล้วก็ขยับหนึ่งครั้งใส่ศูนย์แสดงว่าเลขตัวเศษที่หนูจะได้มาเนี่ยมันคือสิบเจ็ดใช่ไหม พอเราเอาจุดไปด้านหลังแล้วจุดเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้สิบเจ็ดหารด้วยเลขเดิมคือหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ก็คือสิบ โจทย์ข้อนี้เป็นจำนวนเป็นเอ่อเป็นเศษเกินนะครับเศษเกินเศษเกินต้องแปลงเป็นจำนวนคละ สิบ หนึ่ง สิบเศษเจ็ดส่วนสิบ ในเรื่องของการแปลงจำนวนคละเนี่ยนักเรียนต้องไปทบทวนมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะพบว่าเจ็ดส่วนสิบตัวนี้เราไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้แล้วเพราะไม่มีเลขอะไรที่สามารถหารเจ็ดและสิบพร้อมกันได้ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบ นะครับ ไม่ยากใช่ไหมอ่ะเรามาดูตัวอย่างถัดไปครับเราจะขยับมากกว่าหนึ่งครั้งแล้วนะ ตัวอย่างถัดไปครับครูให้เป็น แปดจุดสอง ห้า แปดจุดสองห้า นะครับ จุดของเราอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม สูตรนิดนึง ครูให้เลขหนึ่งไว้เหมือนเดิม ขยับหนึ่งครั้งมาอยู่ระหว่างสอง ใส่ศูนย์หนึ่งตัว ขยับอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาให้อยู่หลังสุด ใส่ศูนย์อีกตัว ข้อนี้สังเกตว่าเลขที่ได้จากการขยับแล้วเนี่ย เราจะได้เลขหนึ่งร้อยเพิ่มมาหนึ่งเลข ใช่ไหมครับ อ่ะ เริ่มครับ เริ่มเขียน จุดไปอยู่หลังสุดแล้วจาก แปดจุดสองห้า จุดมาอยู่ตรงนี้แล้วจะอ่านเป็น แปดร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ แปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ หารด้วยหนึ่งร้อย นะ จากนั้นทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ หรือเศษส่วนคละ ขอโทษครับ หรือจำนวนคละนะครับ ข้อนี้ แปดร้อยยี่สิบห้า หารร้อย เป็นเศษเกิน ทำเป็นจำนวนคละ เราจะได้ แปด เศษ ยี่สิบห้า หารหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า หารหนึ่งร้อย เนี่ย ถ้าเราทำแบบละเอียด คือหมายถึงว่าเราทำทีละนิดนะครับ ด้วยการเอาเลขน้อยๆมาหาร สมมติครูหารด้วยเลขห้า ครูจะได้คำตอบว่า แปด อยู่เหมือนเดิมนะ แปด อยู่เหมือนเดิม ยี่สิบห้า หารห้า เหลือ ห้า ยี่ ขอโทษครับ หนึ่งร้อย หารห้า เหลือ ยี่สิบ จากนั้นเราจะพบว่าเลขตรงนี้สามารถหารห้าได้อีกครั้งหนึ่ง ถูกไหมครับ เพราะมันยังมีเลขที่สามารถทำได้อยู่ก็คือเลขห้า ก็จะได้ แปด ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ ห้า หารห้า เหลือ หนึ่ง ยี่สิบ หารห้า เหลือ สี่ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ แปด เศษหนึ่งส่วนสี่ นะครับ วิดีโอวันนี้ค่อนข้างสั้น เพราะว่าเป็นการใช้วิธีการขยับจุดและหาเศษส่วน แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมเรื่องการตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ การแปลงจำนวน การแปลงจำนวนคละจากเศษเกินนะครับ ยังไงนักเรียนอย่าลืมทบทวนเรื่องที่จำเป็นต้องรู้ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็คือการแปลงเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วก็การแปลงจำนวนคละจากเศษเกินนะ โอเคนะ